흔들흔들어 온몸이 찌릿찌릿 우리 둘이 흔들흔들어 심하게 통한 여기 불났으니 왜 난 무웅지가 자리 잡았으니 Shake it, shake it for me. Shake it, shake it for me.
สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วจะมาพูดถึงแป้งผสมรองพื้นตัวหนึ่งที่แก้วรู้สึกว่าแก้วชอบนะคะ แก้วก็เลยอยากจะเอามารีวิวแยกให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้นะคะ ถ้าติดตามกันมานะคะ หลายๆคลิปนะคะ แก้วทำ how to ของ Merrez'ca ไปแล้ว ถ้าใครติดตามคลิปเปิดกระเป๋านะคะ เจ้าตัวแป้งตัวนี้ก็ไปอยู่ในเปิดกระเป๋าตัวนั้นแล้ว
อันนี้จะเป็นตัวที่เออรู้สึกหลงรักตัวใหม่เป็น Merrez'ca นะคะ แป้งเนื้อ matte ของเขาเออพกอันนี้ดีกว่า
มี inbox ถามกันมาบ่อยๆว่าในคลิปเปิดกระเป๋าแป้งของ Merrez'ca พกไปอ่ะเอาเป็นยังไงบ้างอยากให้รีวิววันนี้ค่ะแก้วก็เลยมาจัดคลิปนี้นะคะแยกต่างหากให้ทุกคนได้ดูกันพูดมายาวแล้วนะคะเรามาดูหน้าตาผลิตภัณฑ์กันก่อนเลยนะคะนี่เลยค่ะตัวที่แก้วจะเอามาพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือเป็นแป้ง ซี ซี นะคะของ Merrez'ca อันนี้เป็นกล่องของเขาหน้าตาเป็น packaging เป็นแบบ ดูมีอะไรแก้วก็เลยแบบเอ้ยใส่ชุดสีแดงให้เข้ากับดอกกุหลาบตรงนี้นิดหนึ่งนะคะนี่นะคะหน้าตาเขาเป็นแบบนี้อันนี้ชื่อว่า Merrez'ca cc matte powder cake นะคะมี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะแก้วใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะคะสี Soft Beige แก้วคิดว่าเป็นแป้งที่ค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวแก้วที่สุดแล้วนะคะก็คือแบบมันไม่ดูขาวกว่าคอแล้วมันก็ดูแบบพอดีกับผิวหน้ามากๆเลยเด่นที่แก้วชอบแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่คือแป้งมันเนื้อบางเบามากถ้าใครที่หลงรักกลิ่นกุหลาบต้องต้องรักแป้งตัวนี้คือแก้วรู้สึกแบบขนาดแก้วไม่ได้อินกับดอกกุหลาบแต่แก้วรู้สึกว่าเวลาแก้วทาแก้วรู้สึกฟินมาก คือกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นกุหลาบออกมาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวตลับแป้งก่อนอาจจะเยินนิดหนึ่งนะเพราะว่าพกไปหลายที่มากๆเลยนะคะแสงอาจจะส่องเยอะไปอ่ะนี่นะคะหน้าตาคือเขาก็เป็นตลับสีดำตรงนี้ก็เขียนว่า Merrez'ca นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นลายของเขาแล้วเปิดออกมาเขาจะเป็นสองชั้นเนาะเปิดออกมาจะเป็นตัวแป้งถ้าเป็นของใหม่นะคะเขาจะพิมพ์ตรงนี้ว่า Merrez'ca คือดูได้ว่าแก้วแบบใช้มาสักพักแล้วจริงๆคือมันจะถ้าเห็นคือมันจะบุ๋มลงไปแล้วนะคะเนื้อแป้งเขาจะออกเป็นสีแบบนี้เขาจะแบบ กลืนกับผิวแล้วก็บางเบาแต่ว่าปกปิดคือเปิดมาอย่างเงี้ย เนี่ยปุ๊บก็จะมีพับให้ที่ที่ใส่พับแต่ว่าพับก็ ก็เป็นอย่างนี้นะคะสภาพคือตัวพับอะใช้ได้เลยนะคะคือมันนิ่มมากแล้วคือไม่ต้องไปซื้อมาแยกไปใช้อะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้ของเขาได้เลยนะคะ คือกลิ่นหอมมากคือแก้วจะแบบเวลาทาเงี้ยก็จะแบบ หอมจุงเบอร์ หอมจุงเบอร์ หอมจุงเบอร์ตลับแบบกำลังพอดีปกติแล้วก็พกพาสะดวกไม่ได้หนักมากนะคะแล้วแพ็กเกจดูหรูนะก็คือลุคเนี้ยใช้แค่แป้งเดี่ยวๆเลยนะคะมันก็ทำการปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆนะยูก็ดูสินี่นะคะณตอนพูดตอนนี้คือทามาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงได้แล้วเพราะว่าแก้วลืมชาร์จแบตกล้องไว้ตอนที่แบบถ่ายแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วแบตมันหมดแก้วก็เลยต้องชาร์จแบตทิ้งไว้แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่แล้วก็ตอนนี้คือประมาณดูเวลาได้ประมาณหกโมงครึ่งแล้ว ทาไปตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายๆนะคะก็รู้สึกว่านางคุมมันนะแต่คือแก้วอ่ะเป็นสาวที่ชอบผิวหน้าฉ่ำวาวอยู่แล้วไงก็เลยแบบเติมไฮไลท์ตรงนี้นะคะเข้าไปแต่ว่าโดยลุครวมๆแล้วคือนางไม่ได้มันเยิ้มและไม่เป็นคราบที่สำคัญคือไม่เป็นคราบก็คือออกไปกินข้าวข้างล่างเจอลมเจอแดดนิดๆหน่อยๆนะถามว่าคุมมันโอเคไหมปกติผิวแก้วเป็นผิวค่อนข้างผสมไปทางมันก็คือต้องการอะไรที่คุมมันด้วยแต่ว่าชอบลุคฉ่ำวาวด้วยก็จะแบบเติมระหว่างวันอยู่แล้วนะคะแป้ง Merrez'ca ตัวนี้แก้วเป็นสิ่งที่แก้วพกไว้ในกระเป๋าไว้เติมระหว่างวันหรือว่าไว้ทาออกไปแล้วก็พกไปเติมได้เพราะว่ามันไม่หนักมันบางเบาค่อนข้างโอเคนะคะในการที่แบบเราจะพกพาแล้วก็เติมระหว่างวันถามว่าระหว่างวันเติมเยอะไหมบางทีก็ไม่ได้เติมแต่พกไว้เผื่อขาดเออเหลือไว้ดีกว่าขาดเนาะแก้วก็แบบพกไว้ตลอดอันนี้คือ confirm ถ้าไม่ได้ใช้ base รองพื้นที่มันเป็นแบบเมือกมากจนเกินไปอย่างเงี้ยคือตัวแป้งเขาไม่ได้ทำให้หน้าเราเป็นคราบอยู่แล้วไปดูวิธีการใช้ของแก้วเลยดีกว่าแล้วก็ไปดูผลลัพธ์ในการทาลุคนี้ออกมาว่าเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะไปทางไหนดีไปทางนี้หรือไปทางนี้ไปทางนี้แล้วกันนะจ๊ะก็ไปดูกันเลยค่ะแก้วจะมาลองเจ้าแป้งตัวนี้ของ Merrez'ca นะคะเอ่อแก้วใช้เป็นสี soft beige สีเบอร์ยี่สิบสามนะคะคือมาแบบหน้าสดเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆก่อน อ่านี่คือสดจริงนะคะยังไม่ได้ทาอะไรเลยใส่แค่คอนแทคเลนส์สกินแคร์หรือว่าอะไรเงี้ยแก้วยังไม่ได้ลงที่หน้าเลยนะคะเพราะว่าอยากจะให้ดูประสิทธิภาพกันจะๆนะอันนี้คือหน้ามันนะคะคือล้างหน้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วมันก็เลยแบบ มันๆเลื่อมๆนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวแก้วจะทาให้ดูหน้าครึ่งหน้าแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวจะเทียบกันเดี๋ยวจะซูมหน้าใกล้ๆอันนี้กล้องไม่ได้ปรับแสงหรือว่าอะไรเลยนะแต่ว่ามีแดดส่องเข้ามาทางหน้าต่างก็อาจจะทำให้ผิวหน้าดูแบบว่าส่องหน้ามากกว่าคออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการใช้กับพับจะกดเนื้อแป้งมา ประมาณนี้ลุควันนี้ที่จะทาให้ดูคือจะทาให้ค่อนข้างแบบเนียนไปเลยนะคะแบบใช้เยอะนิดหนึ่งเพื่อการแบบดูประสิทธิภาพว่านางปกปิดแล้วก็คุมมันขนาดไหนนะจ๊ะก็จะเริ่มจากรอยใต้ตาก่อนละกันนะคะ เนี่ยนะคะคือก็กดไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อแป้ง ดูประสิทธิภาพว่าเออนางก็ปกปิดใต้ตาได้นะ เดี๋ยวจะค่อยๆลงไปให้ทุกคนได้ดูคือสีแป้งตัวเนี้ยมันจะไม่ขาวกว่าหน้าแก้วนะคือมันพอดีกับหน้าสีผิวแก้วเลย ไม่ได้ลอย ตรงนี้อาจจะมีแบบรอยแดงนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นสิวเขาเรียกว่าอะไรสิวผื่นๆอืม สีกล้องอาจจะแบบขาวบ้างดำบ้างเพราะว่าแดดมันหุบแดดมันส่องนะคะก็ ก็ก็มีการก่อสร้างนะคะนิดนึง อาจจะได้ยินเสียงนะคะก็จะเห็นว่าข้างนี้เอ่อเนียนแล้วนะคะแล้วก็ใต้ตาดูมีการพักผ่อนเนื้อแป้งนะคะกลืนเข้ากับผิวคือไม่ได้แบบ ลอยขึ้นมาแต่อย่างใดเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าเนื้อเขาอ่ะเบาบางมากจริงๆนะคะคือมันเบาบางแล้วเนื้อเขาละเอียดอ่ะเนื้อแป้งอ่ะเออก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะเดี๋ยวจะทาสองข้างให้ดูเลยดีกว่าโอเคแล้วก็รอยใต้ตานะคะก็อาจจะเห็นว่าตรงนี้ยังมีแบบใต้ตาที่คล้ำๆอยู่นะคะแล้วก็รูขุมขนที่เบิกกว้างของแก้วตรงนี้ก็จะแบบดูเนียนเรียบนะคะก็อย่าสนใจแบบหนวดแก้วนะคะเดี๋ยวจะลองทาข้างที่มีรูขุมขนตรงนี้นิดหนึ่งกบลงไป ก็แบบ ประมาณมันได้อะมันกบได้นะคะแล้วก็รอยคล้ำใต้ตา เห็นไหมดูจางลงนะคะก็ทำให้เราแบบแอบได้คือพรางได้ทุกสิ่งอย่างแล้วเนื้อแป้งเขาดูบางเบานะคะที่ทาเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นว่าหน้าดูเรียบเนียนแล้วก็ดูแบบ คือความจริงแล้วแก้วชอบกลิ่นของเขาแล้วก็ความที่เขาบางเบาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับวิธีการทาลุคนี้ออกค่อนข้างจะเห็นชัดเจนอยู่แล้วเนาะก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากถ้าสรุปสั้นๆเลยนะคือนางค่อนข้างคุมมันได้ดีปกปิดกลางๆนะคะถึงถ้ารองพื้นโอเคแล้วใช้ตัวนี้คือปกปิดหนาแน่นได้เลยนะคะแล้วก็บางเบาสบายผิวไม่เป็นคราบระหว่างวันถ้าเจอฝุ่นมลภาวะร้อนนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เป็นคราบนะคือเจอมาแล้วคือใช้มาแล้วเอาไปทะเลอะไรเงี้ยที่ในทริปหัวหินก็คือหน้าไม่ได้เป็นคราบหน้าไม่ได้แย่เลยไม่ได้แบบเยิ้มๆเลยจริงๆนะคะเออเป็นคุณสมบัติที่แก้วแบบใช้มาแล้วสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ how to ครั้งนู่นนะคะก็หลายๆคนคงอาจจะเห็นไปแล้วนะคะก็เลยเอามาแยกให้ทุกคนได้ดูหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยซื้อที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงก็ลองพิมพ์ชื่อของชื่อแบรนด์นะคะ Merrez'ca ลงใน Google นะคะก็จะเจอร้านแบบ ค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะก็ลองดูหรือว่าจะเข้าไปที่เพจแบรนด์หรือว่า ไอ จี ของแบรนด์โดยตรงก็ได้นะคะเพื่อแบบความมั่นใจนะคะเดี๋ยวแก้วก็จะทิ้งข้อมูลทุกอย่างที่เป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่อยากจะเสียทรัพย์กันนะคะทิ้งไว้ให้ตรง description box ด้านล่างนะคะก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะคะว่าเอ๊ยยังไงยังไงอะไรยังไงนะคะคือเขามีให้เลือกสองสีนะคะมีเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะสี Light Nude แล้วก็เบอร์ยี่สิบสามสี Soft Beige แก้วใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสามก็คือสำหรับผิวเหลืองขาวเหลืองถึงผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้คือเข้มกว่าแก้วก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ประมาณแก้วใช้ได้แล้วก็มีเบอร์ขาวก็คือสำหรับใครที่แบบขาวออร่าวิงวิงก็ใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะก็มีให้เลือกทั้งหมดสองสีด้วยกันนะคะก็ลองไปเลือกกันดูให้เข้ากับสีผิวของตัวเองนะจ๊ะก็คือถ้าใครที่ใช้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ก็ลองเม้นใต้คลิปนี้ว่าเฮ้ยใช้แล้วรู้สึกยังไงใช้ใช้แล้วความรู้สึกเหมือนกันไหมเผื่อแบบหลายๆคนที่เข้ามาดูรีวิวคลิปนี้ก็อาจจะแบบเออได้แบบได้ความรู้มากขึ้นนอกจากที่แก้วพูดคนเดียวมานั่งเมาส์เมาส์เมาส์นะคะก็ลองเม้นเออเพื่อเป็นประโยชน์แก่แก้วเองนะคะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้วันนี้นะคะแก้วก็พูดมายาวแล้วนะสำหรับแป้ง ซี ซี แป้งผสมรองพื้นของ Merrez'ca ตัวนี้นะคะเออสรุปสั้นๆเลยคือปลื้มไง ก็เลยเอามาพูดไงก็เลยอยากจะเมาส์ให้ทุกคนฟังไงหวังว่าจะชอบและถูกอกถูกใจกันนะโอเคก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้แก้วขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะเพราะว่ามืดแล้วจริงๆนะคะวันนี้ลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย